เป็นบ้านที่สวยที่สุด บริษัททำเนี่ย เช็คทุกตารางนิ้ว ประทับใจตั้งแต่เข้าออฟฟิศครั้งแรกแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีที่ติแม้แต่นิดเดียว
I'm very impressed and very happy for uh, J and P House Company that when I need something and consult, he always help me and recommend for me the best thing.
วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านห้วยแถลงนะคะ เป็นบ้านของครอบครัวคุณตุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักคุณตุ้มกันเลยนะคะ
ค่ะนี่ตุ้มนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ้มก็ได้รับกุญแจและการมอบบ้านของ J and P House นะคะ เริ่มทำการเปิดบ้านเลยดีกว่าว่าข้างในจะสวยขนาดไหน ข้างนอกสวยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวมาดูข้างในชมข้างในกันนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกสไตล์เล็กๆ มินิมอล ไม่มีอะไรมาก รู้สึกว่าอบอุ่น เข้ามาในห้องนอนแรกเลยนะคะอ่าเป็นห้องนอนตุ้มละกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนไซส์เท่ากันค่ะ จะมีสองห้องนอน ก็จะมีห้องนอนแรกก็คือห้องนอนของตุ้มเองค่ะ สบายสบายกว้างขวาง สวยงามวิวทิวทัศน์ข้างนอกเห็นได้ชัดเลยค่ะ กันก็จะเป็นมูลี่เปิดออก หมุนออกมาก็ ตื่นมาก็เราก็จะได้เจอธรรมชาติสวยๆ โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้อง ของคุณแม่ห้องนอนอันที่สอง ห้องนอนนี้ก็
เข้ามา
จะเป็นของคุณแม่นอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว สีสวยมากเลยค่ะ ลายสวยมาก ทุกมุม ไม่ว่าจะพื้นหรือลายของกระเบื้องในห้องน้ำค่ะ สวย ห้องครัว ไฮไลท์เพราะว่าตุ้มชอบมากห้องครัว
พัดเปิดไฟให้ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ห้องครัว อันนี้ก็คือ ก็ปรึกษากับคุณปูซึ่งเป็นสถาปนิกก็ได้ดีไซน์ตอบโจทย์ของโอมแล้วก็ความสวยงามของห้องครัวชอบมากค่ะ แล้วก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งจะมีสองห้องน้ำห้องน้ำแยกห้องน้ำหนึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกนิดนึงค่ะ <laughs> แบบขาวดำซึ่งเขาก็ never die ค่ะคลาสสิกใช้ได้ตลอดกาล แล้วก็ข้างนอกนะคะ เราจะเดินออกมาทางระเบียงเราซึ่งเราสามารถที่จะเดินทางออกมาทางระเบียงได้คุณเจอัปเกรดตรงนี้ให้ซึ่งสวยมากเลยค่ะเดินออกมาออกมาทางเป็นระเบียง ข้างนอกนะคะ ทางเดิน ซึ่งในบ้านอาจจะอึดอัดถ้าเราต้องการคนหมู่มากตรงนี้ ปาร์ตี้กันสนุกสนานแล้วก็สวยงามมากค่ะแล้วก็ได้วิวธรรมชาติทุกมุมที่ตุ้มได้ บอกไปทุกๆห้องแล้วก็ บ้านตุ้มตรงนี้ก็จะมันแปดสิบเจ็ดตารางเมตรมั้งคะทุกห้องมีอารมณ์หรือ feeling แตกต่างกันไปส่วนห้องตุ้มก็จะแบบอารมณ์แบบคลาสสิกนิดนึงเพราะว่าแฟนของตุ้มจะชอบโทนแบบเทาๆดำๆซึ่งตอนนี้ก็คนจะชอบเยอะนะคะแต่ว่าของคุณแม่ก็จะมาเป็นแบบ natural หน่อยคลาสสิกแบบสไตล์น้ำตาลนะคะก็จะรู้สึกอบอุ่นสไตล์คนมีอายุส่วนห้องนั่งเล่นก็จะเป็นแบบเล็กๆคือครอบครัวเล็กแล้วห้องครัวก็สามารถทำได้สไตล์แบบคล้ายๆ feel อยู่ในคอนโดก็ได้หรือว่าเป็นบ้านหลังเล็กแล้วก็มีการใช้สัดส่วนที่ลงตัวค่ะ
คุณคุณจุ๋มกับคุณตุ้มนะคะก็คือว่ารู้สึกอย่างไรกับทีมงานของ J&P House บ้างคะที่ได้ร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นคุณเจสถาปนิกหรือว่าน้องโฟร์แมนน้องยูอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอบได้ตอบได้ค่ะ
คือมีความรู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่เข้าออฟฟิศครั้งแรกแล้วค่ะ
ค่ะ
ความประทับใจมันอยู่ข้างใน
ค่ะ
แต่ถ้าให้ทุกท่านไปสัมผัสทุกท่านก็จะได้รับทราบความประทับใจเหมือนจุ๋ม
ใช่ค่ะ
จุ๋มไม่เคยโกหกใคร คือความรู้สึกของจุ๋มอะประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกเข้าไปในบริษัท เกินคุ้มค่ะ
เกินคุ้ม
เกินคุ้มเพราะว่ามาตรฐานในการสร้างทุกตารางเมตร เป็นการที่สร้างด้วยใจจริงๆ ทำงานด้วยใจจริงๆ ตั้งแต่
เริ่ม
บริษัท
เริ่ม
ถึงพนักงานทุกท่านที่สร้างทำด้วยใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีที่ติแม้แต่นิดเดียว
ใช่ค่ะ It's worth in my investment.
ไม่ได้โฆษณาให้บริษัทนะคะ เพียงแต่ว่าเราเห็นคุณภาพแล้ว ขอให้ท่านพิจารณาบริษัทนี้เป็นอันดับแรก
For me, I will advise my friends for J and P House Company and qualify a house for construction.
คุณตุ้มมีโปรเจกต์หรือว่าวางแผนยังไงกับการที่จะเริ่มคิดสร้างบ้านหลังนี้คะ
I made up this house for my mother. That's why I try to get the small house for her. ใช่
ค่ะ
เป็นอะไรที่
ค่ะ
perfect มากคือทำไมถึงจะเช็คกันขนาดนั้นทุกซอกทุกมุมติดต่อกับบริษัท
ได้ ถูก J and P House Company ค่ะ
yeah
J&P House ทีมงาน J&P House ทุกคนพัดเป็นตัวแทนนะคะ ขอขอบพระคุณคุณจุ๋มและคุณตุ้มเป็นอย่างสูงนะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
เอาไว้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ หนึ่งขอบคุณเป็นอย่างสูง
ขอบพระคุณค่ะ
มันคือความรักที่มี ที่อยู่ตรงนี้เพื่อเธอตลอดไป คือรักเพื่อเธอตลอดไป